จะว่าสิเห็นหู ว่ามันอันเอาไว้
มา พี่กัน
เพิ่นสิอันนั้น
อุ้ยเป็นยังไงเหลวๆสิ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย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 เอาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ววัยรุ่นมาเอาเรียบร้อยแล้วแม่
เฮ้ย เฮ้ย เอานี่
ม
โอ้
โอ้
เอามาลูกมา
โอ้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 
มาเร็ว มาเร็ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาหวัดดีไหม หวัดดีก่อนหวัดดีงามหวัดดีงามก่อนหวัดดีจ้าก่อน ลูกสาวหลานมาลำพอใหญ่รุ่นครับนี่ ไปเล่นน้ำอาบน้ำเปียกม่อนยอด พูดบุญผ้าเพิ่นไปขุดหนูอยู่พุ่นเพิ่นล่าเพิ่นไปขุดหนูอยู่พี่น้อง ว่าเพิ่นขุดหนู รอทีมงานมาก่อนเดี๋ยวข้าจะมันพอสิพา ทีมงานพาอีหลาไรหนู เนาะ ดีแกบ่อีหลาเดี๋ยวออกมาขึ้นว่าผมน้ำเย็นบุคคลบ่ ให้เขามานำบ่ หืสิเขามานำบ่ เอารอรุ่นอีหลาอย่าลงไปเล่นตมเด้อมันสิดำเด้อ มันสิสกปรกเด้อ เฮ้ยประเภทหาหนูพี่น้องเอ้ย ยังรอติดตามมาย่ำใดพอยังรุ่นสิพาพี่พาน้องลุยหนู สิพาหาหนูมื้อนี้ป้ากาแฟมา พักผ่อนจังหน่อยป้ากาแฟมา สาปลากัน น้ำก็บกลงหลายเติบแล้วครับพี่น้องเป็นกันลงนั่นทีมงานก็ไปต่างคนต่างมีภารกิจไปอยู่ไปรุ่นเฝ้าสายอยู่คนเดียวครับ พุ่นเบิ่มเบิ่มอยู่พุ่น คืออยู่ว่าโดนไปได้ตีนเนาะ บ่ายโมงบ่ายสองนี่ก็สิเก็บอยู่แล้วครับ ถึงบ่อนอยู่ตัวกาแฟ
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ามาลุยโมพี่น้อง
ครับพี่น้องมาในหลังจากก็สูบน้ำไว้ได้อพี่น้องเด้อ นี่ท่านในไก่บกอยู่ครับนี่สูบไปเรื่อยๆครับมานี่ ไปรุ่นครับเลยว่าส่วนมาหาให้หนูทาครับนี่ฮะได้
เราไม่อยู่สวย
เอา มื่อนี้ครับผู้สาวมาผู้เดียวกาแฟเบิ่งกันนะแต่มีบ่คือ
ต้องนะกาแฟ
บ่กาแฟคือบ่มาเบิ่งกันนะมาพี่เด้อ
เอาก็มีห้อยขุดแล้วกู
กาแฟมัน ห้อยกาแฟติ
กาแฟเรามาลุยอยู่นี่
ห้อยกาแฟล่ะเพิ่น
แม่นมาแต่มื้อเช้า
พอเดี๋ยวบอกว่าเศร้าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่พุ่น
เป็นได้คือ
หูบ่
สวัสดีจ้าแม่น้องไฟจ้า
ของก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นหูไปแม่มันสิน
พี่ละฮู้มันบ่ไปรุ่น
ก็ มาหลายรอบแล้วไปเอาที่ไหน
โอเค
นี่ จัก
โอ้ยตกหูหนู
อุ้ยใจ บอกผู้ใดเนี่ย
ไปทางไหนล่ะกาแฟเอ้ย
กาแฟละได้ละ
ไปทางไหนไปรุ่น
จังวะ
นี่บอกกาแฟ
จะบอกว่าเป็นแปลนเด้ กาแฟมารอเบิ่งแต่มื้อเช้าก่อนหมู่
กาแฟมาบัวอยู่นี่ตั้งแต่เช้า
โหนั่นบ่มีที่ไปรุ่นมีอยู่แมงมุมอยู่
บ่เห็นบ่
มันหู
แปลวบ่
เจ้าว่าเปียวมันอยู่ทางไหนพุ่นว่าหูทางพุ่นบ่ ละได้ละ
มีหมองออก
ทางฝุ่นมีหยังบ่ทางฝุ่น
บ่นะบ่มีเปียวนะข้าง แสดงว่าหูเปียวมันนั่นล่ะน้ำกาแฟนี่
อืม
ละได้ลูก
หมองอื่นบ่ล่ะ นี่เสียงเกียร์แห้งพอดีว่าสิ
จอบเด้อกาแฟจอบ โอ้ยองถอยขึ้นแล้วยองฟังแล้ว ฟังแล้วฟังแล้ว
เดี๋ยวอีกก้อนกาแฟ
โอ้หูอันนู้นสิแม่นอยู่ติ
ทางฝุ่นมีบ่
บ่นะ
งานหน้า
สอดใส่ละให้น้ำ
เกี่ยวได้ทั้ง
ตัวมีหนองน้ำไปแต่ว่ามันทาง
บ่มีเกี่ยวทั้ง
ไหลอยู่น่ะ ไหลเข้าไปอยู่น่ะ
ลัดเด้อกาแฟลัดเด้อ
จวกลงเลยครับ
ตัวของคน
เต็มแล้ว แสดงว่าหูของแท้ละหูเปียวนั่น
มาอีก
เต็มไป
บ่
ลัดเด้ออีหลาลัดเด้อ
คือผีมันออกผีไปรุ่น
เอาฟังออกแล้ว
เอาคือพี่
สอดแล้วสอดแล้ว
เดี๋ยวอัดไว้ก่อน ออกหวย
มันก็สอดมากหรอก
ปวดลมบ่เลย
เอา ไปมึงดู เราเด้อกาแฟ เกผาดเด้อ เป็นปีที่สวยวะ
สมานบ่พี่น้อง
จับพ่อพ่อพ่ออีนี่
ประมาณบอกเจ้ส่งคนปีนเสาแม่เบิ่งอีก
เจ๊ยังก่อน
เจดีมาเด้อจ้ะ
เจ้ดีวัสดุบ่
เจดีกันค่ะ
เจ้
วัสดุกับการสร้างที่เขาหรอบ่ขาเขาขาดวัสดุคือเขาเลยที
<laughs> แล้วแบบวันนี้พากันไปหาหยัง
เก็บไป
พากันส่งคลิปกันมาให้เบิ่งหลายอันหลายอย่างพี่น้อง <laughs> ในหัวก็ย้อนอยู่
น้ำจริงๆบ่กาแฟ
ก็ได้เห็นอยู่
เอาน้ำโยกว่าเดี๋ยวนี้
บ่ทันโยก
ให้กับผู้เบิ่งคือบ่หลุ่น
บ่โยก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 
มีซีรีส์
บ่โยกจังเม็ดเนาะ
สวยบ่น้อง
จังไงเราก็เอาดังจุ่มเบิ่งจ้ะ
ลมมากันน่ะ
เอาดังจุ่ม
มือเช้ามานั่งอยู่นี่มันก็สังเกตอยู่ดิ
โอ้ยไปซื้อซีนรถพ่อสิว่าดิ
หาหอยมาต้มสิ
คือ
ตัวเดียวลูก
บ่โยกบ่แยก
ที่หูอีกวะ
เห็นได้กาแฟบ่ยอมพะ
กาแฟบ่ยอมยังวะ
เอาผู้คนหนีหมดแล้วกาแฟดึกอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ไปแต่อยู่บ่กาแฟคือ
ไอ้มนขึ้นหูมึงพอขุดมึงลูก
หูเทิงติ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวขุดจะเข้ากัน
จากว่าพี่น้องหาลุ้นกันนะครับบัดนี้
เฮ็ดแล้วสิ
จาก
จังว่ามีระบุกก็บุกไหม
เอาน้ำบ่ ไง การหาแกม หาแกด้วยนะ
ควรอ่ะ
ควน
มันสิอยู่ติคือ
หลาย
ผักเสด็จแล้ว เยกะเลยวิชาเรา ห่างหายไปโดน
เดี๋ยวเต้กาแฟ
แล้วก็เลย
เดี๋ยวน้ำให้ล่องมือกันดี
เอา
แม่นเราตัวคนพ่อได้นั่นที่ซื้อติเดี๋ยวนี้
หัวก็พ่อดิตากแดดดูสิ
เออ
โอ้ยตัวเขาเลยถึงกาแฟ
เอาเป็นมันสั้น
หัวข้า
มันสั้นติปู
หู ไปสั้นเหรอ
มันสั้น
มันเลยหลายดู
ยาแล้วกาแฟขึ้นบ่ได้เด้มันสั้น
มีกระดังเลยล่ะ
หัวซุบลงหันนะ
ผมแจ้งหางสิแต่โตมันบ่เข้าผากนะหนู
เนาะ
อ่ะ
มันสิมีหูดักไว้พุ่นติ
พ่อให้น้ำมึงลูก มามานะ
เอา มื้อนี้แกงหาง
แจ้งหางตะโกนบ่ผาดแล้ว มึงน่ะพ่อมึงน่ะลูกมึงนะ
มันสั้นเนาะ
แม่น
เราลงไปบ่ได้กาแฟอย่าบอกก่อนไหมล่ะมา
มึ ง ลูกมึงถอยกันลูก
สอออกกันจังไรก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกาแฟมันยัง
อีหยัง
หนูไง เราเด้อกาแฟ
เราเลิกกาแฟแล้ว
ไปทางใดดีเฮากาแฟ
น้ำมันซึมออกขี้วะ
แฟเอาไปทางใดดีเฮา
มึง แดดดูไว้ผู้หนึ่ง
เนาะ
เห็นตัวยืนบ่
เห็นตัวอยู่
อยู่หันละกาแฟอยู่หันละ
มันอยู่เจียดพด
เอา เสาะจังเลยเอามึงนี่ออกพวก
อยู่น้ำ
เห็นให้เล่ากว้างๆกว่านี้
เสียดายเด้ ยกน้ำได้ทีเดียวนี่
จกน้ำ มีขวกเต็มดังอยู่
เห็นไหมล่ะ ลงไปเอาน้ำก็ไป
กาแฟ
ให้น้ำพร้อมให้น้ำพร้อม
พี่เลี้ยงให้น้ำ
ให้น้ำพร้อม
ให้น้ำพร้อมเลย
เอา
เย็นดีวะ
เอ็มลงของหูห้อยเป็นผงว่าอยู่เดียว
มันออกกินนี่แล้วพี่น้องเป็นผูก
เมียน
ปลาแลนลีดลงนี่กาแฟโดดย้อยลงรางเลยว่าขัน
โอ้ทีเดียว
พวนน่ะ ดมเบิ้ง
หาเสียมันขุด ตายข้างหูเลยหนูตัวนี้มัน ยันกาแฟยังบ่กล้าออกมาเลยนี่
เดี๋ยวก็ขึ้นมาบักท่านแหงกาแฟน่ะนะ
มันเอาลูกพ่อจบมาก็ได้
จะว่าสิเห็นหู ว่ามันอัดเอาไว้
มา
โอ้พี่มัน
มันเสียนั่น
อุ้ยเป็นยังไงแล้วสิ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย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 เอาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอา
โอ้
เรียบร้อยแล้ววัยรุ่นมาเอาเรียบร้อยแล้วแม่ม
เอานี่ โอ้
โอ้
เอามาลูกมา
โอ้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 
ว่าเร็ว ว่าเร็ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วลูกว่างว่างว่างนี่มา
โอ
ไงเลย้
ไม่ว่าตัวมาลูกมา
เอาละครับพี่น้องโอ
เอาขึ้นมาลูกมา
จกไปถือ้ตัวหนูเนี่ยสิเดี๋ยว
ย
มาตัว
เรียนรถ
ได้แล้วได้แล้ว
แต่พ่อเราบนนี้จากนี่แล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
นี
แต่พ่อบ่ห่นีอย่างนี้โอ้ย
ตัว มาลูกมานี่มาโอ้ ไป ไปไป
ได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยตัว
ไป
โอ้ยตรงไง
บักใหญ่เลยพวกน่ะ
ไปลงไปอาบน้ำพร้อมเลย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ลงอาบน้ำพร้อมเลย
หาเที่ยวแม่มันสินมาเนี่ยแต่พ่อกาแฟบ่หนีละแม่
ไปพ่ออีหลาอาบน้ำจะข้าวคนบ้าปุ้ย
คุณ
อุ้ยให้อีก
หมานเลยต้น
อ่ะเอาเบิ่งกันนะ โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
ว่าหมานหมานอยู่อาบน้ำจะข้าวกัน
พวกน่ะ
ลากลงไปอาบน้ำ
อ่ะ เราอาบน้ำแล้วบ้านนี้
ล้างให้กิน
ว่าเราไปรีแลนแล้วหนูลงมานี่มันอันหู
ไง
ไปใส่บ่ได้ ไปการเลยพี่น้องมันนี่
ยกไปแล้วแล้วลูก
ซ้ำน้ำบวกครับพี่น้อง พากาแฟมาหาให้หนูครับต้นขาบขอบสา
เก่งๆของอีหลานยังเก่งคือเขาอยู่เว้ย
อ่ะ
เออได้แล้วได้แล้วได้ปิ้งสวยๆแล้วห้อง
อ่ะ
ไป
สั้นแล้วมีแต่ว่าสิบ่อยู่เลย
เอาขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณแฟนคลับทุกหม่องทุกวันแล้วครับขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากไว้กับซ้ำนี้ก็ได้พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าจับปลาต่อเด้อพี่น้อง